ขอต้อนรับนักกีฬาทีม All Star Thailand League ทั้ง 10 คนครับ หมายเลข1วิภาวีสีทอง หมายเลข2ปิยนุชแป้นน้อย หมายเลข3พรพันธ์เกิดปราด หมายเลข4กัตติกาแก้วพิน หมายเลข8อัมพาสนสุรัตน์ หมายเลข10นันพัฒน์มูลจะคำ หมายเลข11ดลพรสินโพ หมายเลข19คาริน่าคราวเซอร์ หมายเลข21ธนัชชาสุขสด และหมายเลข25ทิชากรบุญเลิศ
ขอเสียงปรบมือให้ All Stars อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เดียอยู่ที่ด้านล่างสนามแล้วนะคะ เอาอย่างนี้กันดีกว่าค่ะ นอกจากตัวของนักกีฬานะคะ ที่ทำการแข่งขันในสนาม